แล้วเป็นหยัง พี พี เอฟ ซี พ่อใหญ่แล้วเป็นหยัง
วันนี้ได้เยอะแล้วนะครับ แป๊บเดียวจะกลับแล้ว
สวัสดีค่ะพี่พี่จ้าสวัสดี
ว่าเนี่ย แล้ววันนี้ว่าเขาติได้อยู่
มืดๆเลยนะคะ วันนี้
ตอนดีครับ
ป่าแตกเป็นที่เรียบร้อย
ก็ยังป่าแตกเรียบร้อยครับคนเต็มไปหมดเลย
โอ้ย
ทั้งเขาเอ่อส่องทั้งเขามาแต่ดึกเนาะ
จ้า ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
ขนาดเรามาดึกมากแล้วนะนี่ถึงยังไม่มีแสงเลยเนี่ยเขามาแล้วเอ่อสองชั่วโมงแล้ว
ยัง เข้าไต่ไปเรียบร้อย ได้ก็ได้พ่อแกงแน่ๆละจ้า
ก็อาจจะได้ได้แกงอยู่นะวัน
หาหาไปแกงเสาเนาะจ้าพี่พี่
เมื่อวานนี้เนี่ยเราขายนะครับ
<laughs> ก็เอาไปหา
วันนี้เราต้องกินแล้วนี่นี่ครับ
แกงค่ะแกงมื้อเช้า
ถ้ามาเมื่อวานนี้สวยมากเลยนะนี่ ก็แกงแล้วมันไม่ได้แกงหลายวันแล้วไง
เท่าเท่าบ่นุ่มกับแกงเงินบ่มื้อนี้
ก็ต้องเอาแล้วนะครับ
<laughs> อาจารย์พี่พี่ฮะ
ตัวนี้ก็น่าน่าได้อยู่นะครับ ยังไม่มีแสงเนาะอืมอุ้ยยังแข็งอยู่
บ่ อาจารย์
ถ้ามาเมื่อวานนี้ได้สวยครับนี่
เอาเอาสักยี่สิบดอกพ่อแกงกับพ่อจ่าพี่พี่มื้อนี้
คือ
ไม่มีความลับในโลก
คือยังไงเราออกคลิปไปตั้งสองวันแล้วเนาะ
บ่ได้ดอกพ่อใหญ่จ้า
ใครก็
จ้าพี่พี่
นี่นี่ตัวนี้สวยอยู่
ของเก่านี่ยับยับยับ
ก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ ถึงกับเน่าเลย
อืมจ้ะ
ก็พอได้อยู่นะครับ
อุ้ย
ใหญ่มากนะครับตัวนี้
ดอกนี้ได้ถ้วยหนึ่งเลย ท่านประธานบอกว่า
นี่ นี่สามดอก สามดอกใหญ่มากเลย
ท่านประธานบอกว่าผุนไปทางโน้นก็มีเยอะเลยนะ
ท่านประธานบอกว่าพุ่นเหรอ
ท่านประธานบอกว่า
ว่า
พ่อใหญ่อะไรกระซิบกระซาบกระซิบกระซาบกลัวเขาได้ยิน
เอ้า ก็อุ้ยนี่หักเลย ก็คนมันเยอะไงท่านประธาน
แต่ว่า เอ่อพ่อใหญ่บอกว่าท่านประธานบอกว่าแต่ยังไงฉันก็มีความสุขนะดีกว่าไปลากเก้าอี้ตกโต๊ะ
<laughs> โอ้ได้สี่
ที่หยับอยู่หันหน้า จ้ะพูดพระ
นะครับ
พระเอกสิรับหน้าที่เก็บอย่างเดียวว่าสันมัน
คนอย่างมุนวัด ดูคนเดินนี่ <laughs> เตียนหมดนะครับ เหมือนกับ รอยรอยหมูป่าเดินนะ <laughs> นี่เราเรา เราก็ <laughs> ตัวนี้สีแดงเมื่อวานนี้ไม่ได้เลยนะครับ
จ้าพี่ค่ะ
ม่วงก็คือโซนม่วงนะครับ ตัวนี้โซนแดงนะครับนี่
แม่นแม่นจ้ะตัวนี้ส่วนแดง
ก็อุ้ยแก่นิดนึงนะโอ้เอาไหมเนี่ย
อู้อะซ้ำเจ้าของ
เอา ใบไม้เยอะๆอยู่ไหน
นี่ละบ่อยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่โอ้
ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้มาเมื่อวานนี้นะก็เลยโอ้ดอกนั้นสวยอยู่
วานก็ไม่ได้มา อึส
คิดอะไรขาวๆนะ
เห็ดกระแพงหน้านวล
สวยอยู่นะนี่โอ้ย
งามแท้ โอ้
สวยนะครับนี่
ยคือดอกอ้วนแท้
อู้ดูขาครับดู
โอ้เป็นตะหวานแท้ปะเนี่ย
ขาอร่อยนะนี่
มื้อนี้ละสิแกงให้กินหวานหวาน
ดูดู วันนี้เราต้องกินนะ ปกติก็ไม่ไม่แกะขา ตัวนี้ป่ามันหนานะครับ โอกาสมันตายอยู่ข้างล่างนี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
แม่นจ้ะขึ้นจากใบไม้บ่ได้อืมเขาเจ้าเหยียบ
นี่ไง
อันนี้ โอ้น้องกัดขาไว้ จ้า
นี่ แดงนะครับ
โอ้ย
เมื่อวานนี้ไม่ได้แดงเลยวันนี้ต้องเอาแดงบ้างนะ
เปิงเจิงพูนดอกหนึ่งพูนมันเถ่าพ่อใหญ่
ไหนอ่ะเบิ่งคลิปเล่าหมู่บ้านว่าจ้า
<laughs> หลังบ้านหลังบ้านเจอ เอฟ ซี หลังบ้านจ้านี่พี่พี่เพิ่นมาเก็บเห็ดหลังบ้าน <laughs> จ้า
บุญทลิกบ่ นี่สวยนะครับนี่ ดอกสวย
ว้าว โอ้ย นี่ค่ะ ได้มา หนึ่งดอกใหญ่ๆกบ
โอ้สวย <laughs> สวยมากเลยครับนี่
<laughs> กบพอใหญ่กบหน่อยโอ้ยกบหน่อยก็ดีใจ
โอ้ยไม่ไม่ได้น้อยแล้วนี่สวยอยู่น้องแดงนี่ปกติไม่ได้นานแล้วนะครับนี่
แต่ว่ามื้อนี้
ตอนนี้เราเริ่ม <laughs> เขาเขาลุก
มื้อนี้ มื้อนี้ปลาแตก
ไปบอก
นี่จ้า เหลือดอกหนึ่งอ้วนตุกปุกเลย
เหลือนิดเดียว
บ่แม่นมันกินมันขึ้นบ่ได้ นี
อืม่โอ้ยสวยมากเลย
งามเท่ <laughs>
โอ้ยนึกว่าของเล่นครับ
เกิดอยู่ข้างทางเลยเด้อจ้าพี่ๆจ้านี่ละจ้าเก็บมันข้างทางนี่ละ เฮ็ดเผิงข้ามก็เฮ็ดเผิงเขาดงจ้ะ อันนี้เฮ็ดหลังหมวงเด้อจ้ะอันพี่
รถอยู่นี่ก็สิเที่ยวอยู่แล้ว
ดอกนั้นได้ปะ
น่าจะได้อยู่ คือยังไงเราต้องรถท่องเที่ยวอยู่แล้วขี่แค่นี้มันไม่ได้ไกลนะ
ไป เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดน้ำท่วมป่าพูนดอกหนึ่งพอพูนสองดอก
นี่นี่นี่มาดูดอกนี้
มันจะดีอย่างหนึ่งคือมันบ่มีใบใหม่นะจ๊ะพี่พี่
อุ้ยแบบแข็งเลยนี่ครับนี่ แข็งสวย
ไปจ้าลงมา
มันใบไม้ไม่มีมันนี่
แวบเว
มันแก่นิดนึงดิ
เจอแหล่งใหม่อีกแล้วเยียบ
ดู เจอที่นี่สี่ดอกครับไม่มีใบไม้แม้แต่นิดเดียวดู โอ้แบบสวยนะครับนี่ เราไม่ค่อยได้เดินมาเธอสวยมาก
เมื่อวานบ่ได้มาใส่เวลาสั้นมาก เฮ็ดทัตโพโซนนี่จ้ะพี่พี่ มีจ้ะดอกหนึ่งอุ้ย อ้วนๆกำลังเกิดเลย
ตัดนะครับ
เดี๋ยวตัด
แล้วตัดภาษากลางเรียกว่าอะไรอุ้ยขานี่ครับ
ม่วงคราม
ขามนี่
หอม
อืม
จ้ะ อึบอันนี้คือเห็ด
ตัวนึงที่ไหนเนี่ยน่ะแม่นบ่นี่คือ
อันนี้คือเห็ดหลังดำแม่นอย่าเข้าไปเอาเด้อปล่อย
โอ้ยมาไป
หลังม่วง หลังม่วงจ้า เอาละโอ้ยมันเน่าสนั่นพี่ๆแต่ว่าก็เหลือให้หลังบานอยู่สามดอกจ้ะ สามดอกงามๆเลย จ้ะ คุณ
ตอนนี้เรามุ่นป่าแค่แค่
<laughs> ปล่อยแค่
ไปเก็บสบายนางครับ
พ่อใหญ่เก็บสบายนั่งให้หลังบ้านจ้ะ เอาไปนำ เพราะน้องน้องเกิดให้กินแล้วเขาก็เอาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็อร่อยอยู่นะ
หลังบ้านนี้กันเด้อนี่จากพ่อใหญ่กันเด้อ สิไปเอา
อ้อมไปนู้นเนี่ยเอาเอาเห็ดใหญ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวหัวปลดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดไปก่อน
สิไปเอาเห็ดใหญ่ <laughs> เบิ่งเด้อ
จะปลดหัว หัวติดครับ
ลาสองดอกบิ๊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 กสามดอกเลย
สามดอกเลย สามดอกสี่ดอกนู่นเลย เพราะว่าดอกใหญ่เจออยู่
จ้ะ
เมื่อกี้
อันมีดก็ไม่เด้อพี่ๆแต่บ่แต่บ่ใส่
ดอกดอกนี้ใหญ่มากที่สุดนี่ดู ขามัน
เฮามักประเภทแบบ
อู้ดูขา ดูขาดูขา
ป๊าด
ใหญ่มากเลยตัวนี้
มันเป็นตะหวานแท้พี่ๆจ้ะ
อุ้ยนี่นี่ยังแข็งมากเลยเนี่ย โอ้โห
บ่ได้เฒ่าเด้จ้ะน้องแตกลายงามซื่อ
เราแค่มามา
ๆวากวักวักวัก
อู้
ตะลุกบุก ว้าว
นี่สีม่วงอู้นี่มันดอกงามจริง
พูน
อุ้ย
อ้วนอุ้มลุ่มเลย
งามเลยนี่นี่นี่
โอ
คือแน่นนะตัวนี้เนี่ยมัน
้ยพี่ๆอุ้งเนี่ยพูนโอ้ ยนักโอนโตนเลยพี่ๆใหญ่แห้ง
เป็นแบบหนานะครับแบบหนา
โอ้ยพี่ๆจ้ะเบิ่งเฮ็ดกอยากหลังบ้านจ้ะโอ้ยดอกนี้น้ำหนักประมาณครึ่งกิโลเลยใหญ่แห้งโอ้ เจ้าพี่ๆหลังเขียว งามแห้งจ้าดอกนี้แต่ดอกหนึง โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่ๆจ้าเบิ่งเนี่ย
ดูหน่อยดูหน่อย
ฟ้าบ
เราอยากดูเราก็อยากดูนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
<laughs>
ถ้าเราโดนหลาย
ดู
หลายนาทีละ อู้ย
เอาแล้วแน่นอนเลยพ่อใหญ่เท่าจริงๆด้วยโอ้ยเอาไม่ได้ละ
อุ้ยแก่แล้วครับ อุ้ยอ่ะ
จานดาวเทียมสองดอกเลย
บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มนะครับบิ๊กบึ้ม
เนี่ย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 
อู
ให้พ่อใหญ่เก็บพ่อใหญ่บ่เห็นเห็ดมาประมาณห้ากิโลเมตรเศษแล้ว
้ เราเดินนานแล้วเด้อ <laughs> เราเดินนานแล้วครับดูใหญ่มากเลย
เออนั่นดอกหนึ่งดอกหนึ่งเอาเนี่ย
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงปมือนั่น
นี่เล็กๆเนี่ยเอาไว้ดีกว่ามั้ง
อ่าฮะ
เดี๋ยวไม่เอาไว้หรอกครับเพราะว่า
จ้ะ
ไม้ไปเหยียบมันนะครับนี่ตัวนี้สวยมากเลยดู
โอ
แบบล่มโอ้ย
้ งามงามงามครับนี่จ้านี่จ้า อุปุอยู่ กลมอุ้มลุ่มอยู่นี่ เอาน้องไปน้ำแน่น้องสิบ่มีเพื่อน
ก่อนวัยสมควรอะไรกินไหมเนี่ย
อีหยังล่ะอีหยังกินนี่
แมลงอะไร
แมงใหม่หมดจ้า เจอหยังน้อวะสัน
คือว่าเราน่าจะได้เมื่อวานนี้นะ นี่ดู
โอ้
นี่
กอยากพี่น้องกอยาก
กอยักษ์กอยักษ์ เราน่าจะเจอเมื่อวานนี้นะ
โอ้ยบ่เมื่อวานมันตุ่มมื้อนี้ยังแข็งแรงแฮง
แข็งแรง
ยักษ์ใหญ่ไทรัน
นี่มาดูตัวนี้ยักษ์เลย
ไปจ้า โอ้อันนี้ก็ยากคือกันจ้า ยังบ่มคือกินไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไปล้างบ้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีมดด้วยว่ะ เฮ้ยยะมด
หมดหยาดกันเอาได้อยู่บ่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้า
โอ้สวยครับสวย
อันนี้ก็หยาดน้องหมดไปบ่ต้องให้น้องหมดกินทำลายน้ำใจน้องหมด หมดต้องให้น้ำเฮ็ดแน่นอน บ้านบ้านแข็งแรงใหญ่อยู่ พ่อใหญ่ข่อยคือห้องดังเถอะ
อาจจะเป็นเห็ดถาดก็ได้
เฮ็ดทาน มีแต่สบายนางทอนแล้วนี่พ่อใหญ่เอ้ย
นี่ไงจะไปนางบ้านเจ้าว่าใหญ่ขนาดนี้
เออแม่นอยู่เฮ็ดทานพ่อใหญ่เฮ็ดทาน
เออนี่สามดอกเลยเนี่ย
โอ้เฮ็ดทานออกตัวนี้
อุ้ยยะนี่ดูครับนี่
สาวแหล่สาวดำพ่อใหญ่เด้อเด้อป่ะ
สาวแหล่มาแล้วนะครับพี่ศึกสาวแหล่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดู
โอ้ยคักละบานนี้
ดูตัวนี้ใหญ่มากสวยมากอุ้ยขา
คันพ่อใหญ่อยากได้สาวเหรียญบ่ล้างบ้านสิพายางไปหมองนี่
อุ้ยดูขา
รับรองไป
อุ้ยแข็งมากเลยครับนี่
ไปเบิ่งสาวเหรียญพ่อใหญ่จักหน่อยจ้ะพี่พี่
สาวแหล่ฮ่องกงแล้วเนี่ยอุ้ยยะ อุ้ยแบบสวยเลยครับสาวแหล่นี่
มึงเนี่ยจ้ะ
สาวแหล่จะสวยผิดปกตินะครับ
ใหญ่แห้งแน่นแห้ง
เงานี่
เอามันยังอีกบานนี่
เงานี่
พ่อใหญ่จมยังพี่น้อง เน่าตัวเฮาบ่ได้มาเบิ่งโซนนี้ไปจ้า
หลังม่วงนะครับ ดู
โอ้
เจอแดนเห็ดหลังม่วงแล้วนี่เน่าเลยนี่ ตัวนี้ใช้ได้นะครับยังอุ้ยขาดูขา
มาหลังบ้านนับ หนึ่ง หลังบ้านนับแน่
หนึ่ง สอง สาม
สามดอก
สามแล้วนะครับอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ
อ๋อยังมีอีกพี่ๆนำไปจ้า
มาครับมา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  ตามตูดมาตามตูดมา เนี่ย
โอ้
สี่
โอ้ย
นี่ ห้า นี่ตัวเล็กนะครับ ได้หกดอกกันนี่
จ้า เห็นพี่พี่อุ้ยคือแข็งแรงเถอะพ่อใหญ่พูนดอกหนึงเอาเอาต่ออีกก่อนเด้อ
คุณนี่เก็บไปเลยบ่
บ่สิไปอยู่ จ้ะ
อุ้ยขา
อุ้ยเห็ดแข็งแรงคักเด้อพี่พี่
แข็งแรง
เห็ดแข็งแรงแห้งเห็ดบ่ถือ
ดูครับดู
โอ้ อุ้ยอุ้ยพอจ้ะหล่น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 
เอ้ย โคตรเห็ดไหมเนี่ย
อุ้ยสองดอก แบบสวย
นี่โคตรเห็ดนะครับเนี่ยเดี๋ยวดู
โอ้ มีจ้ะดอกหนึ่ง
ไหนอ่ะ
หลังบ้านเก็บดอกนี่จ้ะ
อ้าวไม่เห็นเลยแบบนี้สวยเราไม่เห็นเลยนะ
เอา
นี่เรามาดูแบบสวยครับทีนี้
แบบสวย
สวยแท้นะครับดอกนี้
สวยแท้สวยแท้
ดูครับดูสวยแท้ไหมเนี่ย
สวยแท้บ่ อ
เออดอืกขาอู้โดนกินไปนิดนึงไม่ไม่โดนกินคือ
ม เชื้อรานิดนึง
เชื้อรามันอายุเยอะหรือเปล่ามันมันโดนน้ำด้วยไงน้ำตกลงมา
อ่าบี้ออกจ้ะเออ น้ำจากกอไผ่กอไผ่ค่ายน้ำ
อุ้ย
อึบหนึ่ง
มนมนกลมดูสวย
กำลังสิเกิดได้จะเฮ็ดฟังนี่
อุ้ยดูขา
อีกอีกมือหนึ่งสองมือนี่เพราะว่าความความชื้นพึงจะได้นะจ๊ะพุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ยดอกแต่ละดอก
พุ่นเด้อจ้ะพุ่นเด้อจ้ะพุ่น
อุ้ยนี่นะ ไว้เดี๋ยวเอาให้เขากินดีกว่านะ เอาอีกสองดอกโอ้ย
พุ่นดอกหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น
ไหนอุ้ยนู่นนู่นนู่น
พุ่น อ้างจะมางามเกิดมางามเถิดเฮ็ดหลังมองใหญ่
มา
<laughs> พี่พี่จ้าเบิงจ้า
ดูวันนี้นี่ไม่มีพิกัดเลยนะก็คือเต็มแล้วเต็มอีกนะครับ คือเห็นมันก็เยอะมากเลย
แบบว่าบ่มีบอนไซละจ้าพี่พี่
เออเรากลับดีกว่านะ
กลับละจ้าพี่พี่
ชั่วโมงกว่านะวันนี้ไม่ไม่นานนะ
แม่นจ้า คือแบบตอนแรกอะฟังทั้งนั้นจุดที่เขาเคยเก็บมันปลาแตกแต่ว่า
อืม
เห็นมันมีทั่วป่าเลยจ้ะพี่ไปทางไหนก็เห็นไปทางไหนก็เห็น
ไม่ฝั่งนี้นี่ยิ่งเยอะแล้วก็
แห้งหลายเท่าทิ้งซะนั่นเลยพี่พี่
แล้วก็ดอกมันบานแล้วด้วย
แม่นจ้า กะ
ตัวตูมก็น่าจะมีอยู่เนาะ
ได้หลายเหลือแกงพร้อมจ้าจะเก็บใส่ฟรีซไว้ให้เด้อจ้าพี่พี่ไผสิมาเยี่ยมหลังบ้านก็มาเด้อมากินแกงเห็ดน้ำหลังบ้านกับพ่อใหญ่
อุ้ยเหลือเยอะมากเลย ต้องฟิตนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าขอบคุณ
มาเด้อสาวอย่างเงี้ยก่อน <laughs> สาวอาทิตย์
อาลิสาบ่
บอกสาวยุโรปนะ
ฮะพี่หนึ่ง
เออ
อ๋อพี่หนึ่งฤทัย
หนึ่งฤทัยมาเด้อนี่เยอะมากเลยหนึ่งฤทัยเขาดูไหมเนี่ย
อ่าขอบคุณ พื้นป่าอันอุดมสมบูรณ์จ้าขอบคุณพ่อใหญ่น้ำจ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า